สวัสดีขอรับท่านผู้ชม พบกับกระผมอีกเช่นเคยนะขอรับใน Fire Birds Attack Channel นะขอรับ Channel น้องใหม่ใน YouTube นะขอรับ ก็เหมือนคราวที่แล้วก็จะบอกว่าจะรีวิวชุดเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะขอรับ ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้รีวิวแล้วนะขอรับ เพราะว่ายังหาวัสดุอะไรแบบไม่ค่อยพร้อมนะขอรับ ก็จะมารีวิวช็อกโกแลตอันนี้แทนนะขอรับ ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ทางเพื่อนแม่ผมเขาฝากมาให้นะขอรับ ก็ยี่ห้อช็อกโกแลตก็จะเขียนไว้ว่ากาเลียนนะขอรับ ก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะขอรับ นี่มีโบสีทองด้วยนะขอรับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวหนังสือเล็กมากเลย สายตาไม่ค่อยดีนะขอรับ ตัวหนังสือเล็กมากเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะขอรับ นี่นะขอรับ ก็ข้างๆกล่อง ก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบในรูปแบบต่างๆนะขอรับ มีทั้งสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม หัวใจอะไรประมาณนั้นนะขอรับ ก็จะมาข้างในจะเป็นยังไงก็เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อย่างแรกนี่ก็คือลอกถุงออกมาก่อนนะขอรับ ถุงใสๆมีพลาสติกใสๆหุ้มอยู่ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นกล่องประมาณนี้แล้วขอรับเราก็แกะดูข้างในกัน โอ้ ท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่าขอรับ กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมสวยมาก น่ากินมาก นี่ขอรับท่านผู้ชม โอ้น่ากินมากเลย มีหลายรูปอะท่านผู้ชม นี่นะขอรับ นี่ มันจะเป็น นี่ก็คือ รูปหัวใจนะขอรับ เขียนว่ากาเลียนนะขอรับ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป็นรูปตัว G นะขอรับ ตัว G ประมาณนี้นะขอรับ ก็เห็นกันหรือเปล่าขอรับท่านผู้ชม ตัว G นะขอรับ ก็จะเป็นตัวย่อมาจากยี่ห้อมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขอรับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนรูปอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ขอรับท่านผู้ชม เหมือนรูปแจกันรูปไหอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็นี่เลยท่านผู้ชมนะ เป็นรูปเดือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนอนหลับ <laughs> เป็นรูปทรงกลมแบบนี้ ต่อไปก็นี่ขอรับท่านผู้ชมรูปสามเหลี่ยมอันนี้นะขอรับ มันเหมือนเป็นรูปสฟิงค์อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขอรับเหมือนอียิปต์อียิปต์ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนพีระมิดอะไรประมาณนั้น แล้วก็เป็นสฟิงค์อะไรก็ไม่รู้ ต่อไปก็นี่ครับ เหมือนหน้าคนนะขอรับ หน้าคนครึ่งหน้านะขอรับ นี่มีทาง white ช็อกโกแลตกับ dark ช็อกโกแลตอยู่ด้วยกันนะขอรับ เป็นรูปคนครึ่งหน้านะขอรับ แล้วต่อไปก็ เป็นรูปนี้เลยนะขอรับ เหมือนเป็นอะไรสักอย่าง เหมือนเป็น กองเป็นอะไรสักอย่างนะครับ มีไม้เหมือนกองนะครับ นี่มันจะเป็นหยักๆตรงนี้ นะขอรับท่านผู้ชม ต่อไปนะขอรับรูปสุดท้ายนะขอรับ เป็นแบบนี้นะขอรับ เป็นลายช็อกโกแลตขาวๆแบบนี้นะขอรับ เป็นลวดลายสวยงามมากเลย ชอบมากอันเนี้ยอันสุดท้ายชอบมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวช็อกโกแลต ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะขอรับ วันนี้ Fire Birds Attack ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีขอรับ